ช่วงนี้นะฮะไปพบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผักเชียงดาตราชีวานะฮะกับคุณแอนเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะฮะ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม วันนี้แอนมีตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผักเชียงดาตาชีวาค่ะ ซึ่งเป็นผักเชียงดาสายพันธุ์พิเศษค่ะ MT9 ค่ะ ต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยผักเชียงดาเนี่ยจะนิยมปลูกกันที่ภาคเหนือนะคะ ของไทยเนี่ยแหละค่ะ ชาวเหนือเนี่ยนิยมนำมาทำเป็นอาหารนะคะ ผักเชียงดาเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีของผักของภาคเหนือเลยค่ะ มีสรรพคุณที่ดีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนิยมปลูกกันที่ภาคเหนือแล้วเนี่ยก็ยังปลูกกันในหลาย ๆ ประเทศค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่มีสรรพคุณดีที่สุดก็คือสายพันธุ์ MT9 เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งสรรพคุณของเขานะคะ ก็จะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามิน A แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะนี่เป็น
อันนี้ค่ะคือผักเชียงดานะคะ ซึ่งของเรานะคะจะเก็บเฉพาะ 3 ใบบนคู่แรกเท่านั้นค่ะ เพื่อให้ทรงคุณค่าของสารอาหาร แล้วก็รับประทานวันละ 2 แคปซูลนะคะ รับประทานได้ทุกวันค่ะ ของเรามีทั้งแบบที่เป็นแบบแคปซูลนะคะ แล้วก็เป็นแบบชาชงนะคะ รับประทานง่ายดื่มง่ายค่ะ ทานดีค่ะ ทานได้บ่อยๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถชงใส่กระติกไว้แล้วก็จิบได้ทั้งวันค่ะ ความหวานได้จากหญ้าหวานนะคะ มีฮาลาลค่ะ พี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถทานได้นะคะ ตัวนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ทานค่ะ ทานวันละ 2 แคปซูลนะคะ อาจารย์เจอชีวาไปออกบูธที่โรงพยาบาล รับประทานแล้วผลลัพธ์ดีก็เลยตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดคุณผู้ชมครับเราสองคนลาไปก่อนคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ